สวัสดีเพื่อนๆสาวก Pokemon กันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาสู่ช่วง เค เค วันละสิบซองนะครับ เออ วันนี้เนี่ยผมจะเปิดทีละสิบซองเลยนะครับ เนื่องจากผมอยากจะได้เจ้าอ่า Venusaur นะครับ หรือว่าฟุชิกิบาน่านะครับ แล้วก็ฟริเซอร์นะครับอาติคุโน่ผมยังไม่มีเลยนะฮะ เลยยังไม่มี deck เหล่านี้เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันเลย วันนี้นะครับจัดซะหน่อยมิวทูสิบซองไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ดวงผมวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เออ ทีละสิบซองครับ ป๊าบ ตัวพวกนี้มันอยู่ใน deck ของมิวทูนะฮะ มาลุ้นกันครับ รูดแบบทีเดียว อุ้ย และตรงแดว เรามาดูกันนะครับ ซองแรกฮะ อืม โล่งโจ้งเลยไอ้แซด ไม่ได้อะไรเลย ถามจริง ซองแรกผ่านไป สองสอง เฮ้ย มี มี มีอะไร มิวทูไอสัตว์ มีแล้ว มิวทู EX มีครบแล้วสองตัว แต่ว่าไม่เป็นไร art นี้ยังไม่มีนะครับ art นี้ยังไม่มี เออ art สวย art สวย นานจังล่ะ ผมยังไม่เคยเห็นภาพนี้เลยนะครับ เป็นยังไงขอชมหน่อยดิ อืม คือประวัติของมิวทูเนี่ยมันออกมาจากห้องทดลองนะครับ ก็ นี่เลย มันเป็นร่าง ร่าง อ่า ร่างทดลองของมิวอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โห อลังการงานสร้าง แต่ก็นั่นแหละ มีแล้วอ่ะ ไม่อยากได้อ่ะ อยากได้ตัวอื่น อ่ะ เราไปกันดูกันต่อครับผม แพ็คที่สามครับ ไม่มีฮะ พิกอตโต้อุ้ย คิง คิงเลสร่างสองนะครับ ยังไม่มีเลยฮะ ถือว่าได้อยู่นะ โอ้ สเปียร์ครับ ดีดีดี อันนี้ดีอยู่ มาใบแรกเลยเหรอ ดูคอมหน่อยเฮ้ย ด้านหลังมีอีกหนึ่งครับ เป็น ไคริว โอ้ ไคริวอันนี้ก็ธรรมดาไปแล้วอะแพ็คที่ห้าฮะ โอ้ เอ้ย แล้วปีกอย่างนี้ โอ้ มาแล้ว ฟิสเซอร์กูมาแล้ว ใบที่หนึ่งครับ ฟิสเซอร์ครับ แล้วก็ ฟิสเซอร์อีกใบหนึ่งครับผม โอ้โห เฮ้ย แพ็ค แพ็คนี้จัดว่าดีว่ะ ผมได้ฟิสเซอร์สองตัวแล้วครับผม ในแพ็คเดียว เอ้ย ในสิบซองนะครับ คุ้ม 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 ต่อครับ ผมยังไม่ได้ฟุชิกิมาร่าเลย อันนี้ถึงเวลาที่จะต้องดวงเน่าแล้วแหละ <laughs> แพ็คที่เจ็ดครับ ไม่มีฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าดวงดีแล้วแพ็คที่แปดครับ เอาหน่อยขออีกสักใบ ไม่มี เออแพ็คที่เก้าครับ มาได้แล้วเพื่อน มาแล้วครับ สีแบบนี้แน่นอนว่าต้องเป็นฟูชิงิบาน่าชัวชัว EX ครับผม นี่ใจแอนบูมโคตรโคตรแรงอ่ะ damage หนึ่งร้อยและ heal อีกสามสิบนะครับ เดี๋ยวได้เห็นแน่นอนนะ deck ฟูชิงิบาน่า และแพ็คสุดท้ายครับ ขออีกหนึ่งใบครับฟูชิงิบาน่า หมดละ <laughs> หมดละ ขอเยอะไปละ โอเค รอบนี้ถือว่า ถือว่าดวงดีนะ เราได้ของดีเยอะเลยครับ นี่ครับมิวทูนะครับหนึ่งใบ แล้วก็อันนี้จริงๆผมก็อยากได้นะสเปียร์ส่วนปูร่างสองเนี่ยผมก็เพิ่งได้นะครับ แต่เราจะนับแค่ EX นะฟิเซอร์สองใบนะครับ เป็นสามแล้วนะฮะ แล้วก็มีทางด้านของอ่าอ่าฟูจิบาน่า EX อีกหนึ่งใบนะครับ เท่ากับ EX ผมมีสี่ใบนะครับในแพ็คนี้นะครับ ส่วนตัวที่ผมคิดว่าคุ้มนะฮะ ก็จะมีทั้งหมดหกใบนะครับ เพราะว่าผมอยากได้เจ้าสเปียร์กับปูร่างสองด้วยนะครับ เออ ถือว่าดีนะสำหรับการเปิดรอบนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็นพวกการ support การ item ทั่วไปนะครับ ใบนี้นะครับโปสเตอร์ research ใส่มาสองใบนะครับ X Speed ใส่มาเพียงแค่ใบเดียวพอนะครับ เพราะว่า Butterfree เนี่ยดึงกลับใช้เพียงแค่หนึ่ง จี เท่านั้นนะครับ แล้วก็โปเกบอลฮะใส่มาหนึ่งลูกนะครับ เพราะว่าตัวของเจ้าเคตาปี้เนี่ยนะครับ skill ของมันก็คือการเรียกเพื่อนออกมาได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้โปเกบอลนะครับ Red Card เอามาปั่นป่วนคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็ซาบิน่าเอามาเซอร์ไพรส์คู่ต่อสู้สักหนึ่งครั้งนะครับ เอริกะนะครับสองใบแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเล่นกับ deck พืชนะ ก็ deck คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมในเกมกันเลยครับ มาครับเริ่มกับคู่แรกของเราในวันนี้ได้เปิดก่อนซะด้วยโอ้โหไม่ใช่เรื่องดีเลยการได้เปิดก่อนเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมใจสู้อยู่แล้ว มาถึงก็มีทางด้านของบาบูซอนะครับ มีร่างสองด้วย มือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไร เราต้องสู้ให้ได้ในทุกสถานการณ์นะครับ โอ้ ตัวนี้ไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่นะ แต่จริงๆเป็นตัวที่เก่งเลยนะ ความสามารถของร่างสองมันยังเกรียนเลยอะโอเค เราทำอะไรไม่ได้นะฮะ จบ turn ไป Research ครับ research มาเยอะๆครับ มี red card รออยู่ฮะ เฮ้ย deck เขา deck อะไรวะทำไมใช้สองสองจี้วะ ใช้ energy แบบ ธาตุสายฟ้าแล้วก็ธาตุพลังจิตเหรอ มันต้องเอาไว้ข้างหลังอยู่แล้วครับตัวนี้ร่างสองมันควรจะอยู่ข้างหลังนะฮะ โอ้โห ผมต้อง ผมคงต้องเอา Venusaur ตัวนี้รับ damage ข้างหน้าไว้ก่อน เลยการเลยแล้วกัน เฮ้ยจริงๆไม่ต้องเลยการก็ได้นะเพราะมันยังไม่มีร่างสองมือมันเน่าอยู่ แต่มันมีสี่ใบเมื่อกี้ขอใช้หน่อย จบ turn ฮะ อันนี้ผมผมเอามาแค่แทงเฉยๆนะ เจ้าร่างสามฟูจิกิบาน่าธรรมดาเนี่ย โปเกบอล คัตเตอร์ใบไม้ใช้ต้องสามจี้อะโคตรเยอะโคตรเยอะเลย deck อะไรวะ ผมว่าไม่ใช่ละมันเป็น deck สายฟ้าเว้ยแต่ว่ามันใส่ไอไอนี่มาเพื่อเอามาใช้ skill เสกให้หลับเฉยๆนะครับผมว่าใช่ แต่ถ้าเอา Venusaur EX ขึ้นมาผมก็ใส่ Venusaur EX ไปเลยฮะ แล้วทำไมกูไม่เจอไอ้นี่นะวะแคตปี้วะจริงๆเราเราเปลี่ยนขั้นเร็วไปนะ เผื่อโดนช็อต ใส่เร็วไปวะไม่เป็นไรช่างมันแปลงร่างมาละ Professor Research มือมันเน่าขนาดนั้นเหรอพี่ชาย โดนแล้ว Thunder Shock เนี่ย Sleep เอ้ย มันจะทำให้ผมช็อตแล้วก็ทำให้ผมหลับด้วย เชี่ย นี่มัน โอเครอดไปหนึ่ง นี่มันเด็กทรมานนี่หว่า ไอ้ดิพี่ ไม่ติดหรอก โอ้โหติด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ซาบิน่า โอ้โหหายไปไหนวะแคทปี้กู ทำอะไรไม่ได้เลย รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าตายรอบหน้าตาย ไม่ติดหรอก รีบๆทอยไม่ติดอยู่แล้วเออ อันนี้ก็ไม่ติด ติดไปแล้วพอแล้วติดอะไรบ่อยๆสวย หมดเวลาของมึงแล้ว โอ้โหมือเน่าเน่า มือเน่าเน่า ต้องรีบแล้วครับ เปิดก่อนเลยตัวแรก หนึ่งร้อยพร้อมฮิวกลับอีกสามสิบ อ่าฮะฆ่าผมยากแล้วทีเนี้ยบอกเลยฆ่าผมยากแล้ว มีเพียงแค่สลิปตัวเดียวที่จะทำให้ผมหลับได้เรื่อยๆแต่ก็ ไม่น่าจะได้ทุกตา มาแล้วฮะซับดอส โอ้โหมึงจะสองหลับเลยเหรอ เฮ้ยทำไร หลับแรกติดไหม ไม่ติด โอ้โหแต่มันใช้ สวิต pokemon ต้องยอมต้องยอม ตายปะเนี่ย เท่าไหร่อ่ะยี่สิบ damage โอ้ไม่ตายละเบาๆ หมดกัด เคตปี้กูมาแล้วอ่ะ แต่ผมต้อง ดึงกลับก่อนนะฮะเอาบับเบิ้ลซอถอยมา แล้วก็ จัดเลยท่านี้ ฮิวกลับมาอีกสามสิบตึ้ม แรงจัด เตรียมตัวกลับบ่อได้เลย เด็กแบบนี้เสี่ยงมากนะเด็กทอยเหรียญอะ แบบ มันยากอะ ถ้าทำผมหลับได้ก็น่าจะไปต่อแต่ถ้าผมโอเค ผมหลับนะครับ potion ใส่แซปดอส ถ้ากูตื่นมึงตายอะบอกเลย มันต้องทำมันต้องทอยให้ได้สี่เหรียญนะผมถึงจะตายอะ ซึ่งยากมากเลยไม่มีทางเลย ถ้าถ้าถ้าออกสี่เหรียญกูก็ยอมก็ได้อะ ขอดูหน่อยสี่เหรียญไหมเหรียญหนึ่ง โอเคอดแล้วโอ้ยแต่ก็เยอะอยู่นะ อุ้ยร้อยหกสิบ ผมต้องรีบตื่นมาใช้ชีวิตแล้ว โอเค ยอมแล้วมั้ง ถ้าผมตื่นเนี่ยต้องยอมแล้ว ไม่ยอมผมจะคอมโบแล้ว โอเคเขายอมครับผม <laughs> เป็นเด็กที่น่าสนใจนะแต่ก็ นี่ครับเจ้า Venusaur เลือดหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับแล้วก็ฮิวได้นะครับไม่งั้นจริงๆเราน่าจะตายไปแล้วนะ ได้เปิด ก่อน ครับผม อืม ยังขาดร่างสามอยู่นะจ๊ะ ลงไปก่อนเลยฮะสองใบ อ่าลงมาแล้วครับ เป็นลาปัสนะครับ นึกว่าหลับไปแล้ว research หน่อย ขอจวดดีๆโปเกบอล เคตาปี้ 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 มาแล้วจ้า จบ turn ลาปัสก็จะตีผมต้องสามจี้อ่ะ ก็นานอยู่ สามจี้แปดสิบ damage แปดสิบ damage ถ้าใส่ ซากากิก็แตกเลยนะ เฮ้ย deck ไคริวเหรอ deck ไคริวเล่นคู่กับลาปัสเหรอ เราจะทำอะไรรีบทำ อย่าช้า อย่าช้า ซาบรีน่า อืม เมทาพอร์ตกัน วิโนซอลตัวหลังกัน ตัวหน้านี่เอาเอามาแทงพอแล้ว ซาบิน่า มันเอาลาปัสมาแทงเลยเหรอวะ เฮ้ย ไม่ค่อยเห็นใครใช้ตัวนี้เลยนะเนี่ยปลาหมึกอะ่ะ เออ red card ตอนนี้เราไม่ควรใช้ red card นะ เพราะว่ามือเขาบอดอยู่ เขาไม่ได้แปลงร่างเป็นฮาคุริว เราเราจะเก็บไว้ก่อน จบ turn เดี๋ยวรอบหน้าเราจะใช้ซาบิน่าใส่เขานะครับ ให้เขาบังคับให้เขาเอาปลาหมึกขึ้นมา โอ้ โอ้ my god มันเริ่มจะใส่จี้ให้ลาปัสแล้ว อาจจะมี ทรงนี้อาจจะมี โอ้ย นี่แหละ ทรงนี้ผมว่าอาจจะมีนี่นะ อาจจะมีคาซึมิ นี่คัตเตอร์ใบไม้ก่อนเลย หกสิบ damage อืมเพื่อนเร็วให้ว่อง ตีไม่ได้หรอกเพื่อน ผมอาจจะต้องเตรียม energy เอาไว้ให้วีโนซอร์ตัวหลังแล้ว เอ้าแล้วมันสับ ไม่สน ไม่สนใจ กูจะขึ้นไปตีมึงเหมือนเดิม ผมจะเอาลาปัสให้มันร่วงไปก่อนเลย มือมันบอดอยู่ยังไงมันไม่มีฮาคุริว รอบหน้าลาปัสตีแปดสิบฮิวเลือดได้ ยี่สิบ แต่ว่าโดนผมอีกหนึ่งดอกก็ตายแล้ว อาติคุโน่ แต่ผมมีเอริกาผมฮิวได้อยู่ อ่ะเร็ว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  ใส่ energy กระจายจังวะ แล้วทำไมไม่ใส่จี้ให้ลาปัสอ๋อเพราะว่าไม่มีจี้น้ำสมหน้า X Speed ครับ ดึงกลับแล้วฮะ หนี หนีการจับกลุ่มใส่ น่าจะเอาอาติคุโน่ขึ้นมาแทน อืม คิดไปแล้วแหละ แล้วจะไม่ใช้ red card นะครับ ปล่อยให้มันมือเน่าไปอย่างนั้นแหละ เพราะผมต้องตุนจี้ไว้ข้างหลังบ้างแล้ว เพื่อความ ปลอดภัย รอบหน้าโดนสี่สิบ ใส่นี่ดีกว่า ซาบิน่าหน่อย มันน่าจะเอาปลาหมึกขึ้นมาแทนนะ น่าจะใช่ ต้องปลาหมึกอยู่แล้ว แล้วเราก็ตี หกสิบ จี้น้ำหายาก มี X Speed อีกเหรอ โอ้ แล้วก็เอาฟิสเซอร์ขึ้นมาอีกเหรอ ยอมจ่ายจี้น้ำ อ๋อ มันรอบหน้ามันก็จี้น้ำนี่หว่า ก็ ก็ถ่วงเวลาไป ถ่วงเวลาไป ได้แค่ยื้อแหละ มึงอะ กูก็ต้องรออีกอะ โอ้ ทำไมยากจังวะ ไอ้เชี่ย ผมก็ต้องรอ ร่าง ร่างสามไม่มาที โอเค ตีไปก่อนทีนึง อย่างน้อยมันสี่สิบผมก็ไม่ตายหรอก สกิกห้าสิบ ก็ยังไม่ตายหรอก ขอให้อย่ามีสกิกสองใบเลยก็พอ อาจจะต้องยัดบาน่าไปก่อนนะ อืม คงต้องยัดบาน่าร่างธรรมดาไปก่อน ใส่จี้ด้วย ไม่จำเป็นต้องใช้เอริกะในตอนนี้นะครับ ตีธรรมดาไปเลย แปดสิบมึงตายแล้วกูฮิวด้วย อี เอริกะเก็บไว้ก่อน ปรับปรับ เอาล่ะ ชีวิตของแกมันจบสิ้นแล้ว แข่งกันว่าใครจะมือเน่ากว่ากัน มันน่าจะยอมแพ้ research ว่ะ ยื้อหาฮาคุริวว่ะ อูเจอแล้ว แล้วไงต่อ แปดสิบหนักอยู่นะ ผมไม่ควรใช้ research ในตานี้นะครับ ผมควรจะเอริกะมากกว่า ผมจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย ในมือมันอะต้องมีไคริวอยู่แน่นอน เพราะงั้นแล้วเราเป็นเรื่องงามยามดีที่เราต้องใช้ red card แล้ว ปกติแล้วเนี่ยไคริวมันจะขึ้นมือแต่มันจะไม่ขึ้นฮาคุริวเว้ย สับเปลี่ยนแม่งเลย แต่มือมันก็น่ามีโอกาสที่จะจั่วใหม่ได้อยู่ ผมนี่เลย แปดสิบ damage พร้อมดูดเลือด อึ๊บ คงไม่ซวยโดนวีโนซอสกูสามฮิตหรอกมั้ง มีใครเร็วไหม โมชั่น น่าจะมีนะใครเร็วอะ มาแล้ว หนึ่งร้อย damage อืม red card อุ้ยบัตเตอร์ฟรีสวย สวยสวยสวย โดนกระจายกระจายตัวละห้าสิบพอ อย่าเยอะ อย่าเยอะ ขอร้อง โอ้ เชี่ย อุ้ยงานหยาบ ต้องต้อง double heal ครับ double heal double heal อืม มาดิ แน่จริงมึงก็มา มึงคิดว่ามันจะฆ่ากูได้เหรอ โอ้โหเสียดายว่ะแม่งแปลงร่างไม่ทัน ตีดอกละแปดสิบอ่ะ กู กูเด้งเลือดยับยับอ่ะ มาดิ ไหวปะล่ะ ไม่มีทางที่จะตายสองตัวแน่นอน มันแพ้แล้ว โปเกบอล นอกจากมันจะเข้าวีโนซอสผมสามฮิตนะผมน่าจะสู้ยากอยู่ วัตฟรีแถวหลังกูเต็มเต็มสองร้อย จบแล้วครับพี่ชาย พี่ชายต้องยอมแล้วพี่ชายอ่ะ ไหนพี่ชายก็อยู่กับผมจนจบผมก็ใส่สุดกับพี่เลยแล้วกัน ฮิว อืม ไป สุดยอดพี่ชาย ที่ไม่หนีไปก่อน สวยงามครับ ร่างธรรมดาก็ตบได้นะไม่ต้อง อี เอ็กซ์ หรอก ไอ้ รอบสุดท้ายครับผม เปิดหลังครับเอาละ ขนาดเปิดก่อนยังชนะมาได้เปิดหลังก็น่าจะ easy ไม่ยาก แคตปี้ฟูจิงิ เอริกาใบนี้สวยมากเลยเนาะ น่ารักเชียวสาวผมสั้น มังกี้ โอ้เจอกับเด็กธาตุต่อสู้นะครับ อีวาคูนี่แทบจะไม่มีใครเล่นเลยนะเว้ย ผมแม่งดึงกลับใช้สี่จี้อ่ะโคตร หนักหน่วง รีเสิร์ชหน่อย ไม่น่ารีบใช้เลยว่ะ เลดการ์ดโอเคได้อยู่ ใช้ตอนนี้ถือว่าดี เพราะว่า มีเลดการ์ดนะครับ หายหมดห้าใบ ตึ๊ดๆเหงาเลยเหงาเลยแล้วก็หาเพื่อนด้วย เออ เคตปี้อีกหนึ่งใบ กะละกะละ โหแต่กะละกะละถ้ามันออกสองหัวนี่ ผมก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย มาเป็นเมตาพอร์ต แปลงร่างเลยวะ แปดสิบผมจะใช้เอริกาเพื่อฮิว มันจะคุ้มเหรอวะ อืม ใช้ไปแล้วกัน มันมันเจ็บอะ มันเจ็บอะ <laughs> เออ ให้มันรู้สึกว่าลำบากหน่อย อู้ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ไอชื่ออะไรวะคาคาบูท็อปปะ น่าจะเป็นไข่ของคาบูท็อป ตีตายเองไอ้บ้าเอ้ย แล้วเข้า turn ผมด้วย ไอ้บ้าทำไรกันอะ ไอไอลิงตัวนี้นี่นะ skill ของมันเวลาตีอ่ะจะเสียเลือดสิบ damage นะครับ จะเข้าเลือดสิบแต่ว่าถ้าหากว่าได้แปลงร่างเป็นร่างสองเนี่ย มันจะเถื่อนมากเลยนะเว้ย ถ้ามันลดเลือดตัวเองอ่ะ อ่ะคิดเร็วๆ เอากะลากะลามาเหรอ แล้วกะลากะลาแพ้ธาตุพืช โอ้โห เรียบร้อยตายอีกดิ กูแปลงร่างแล้ว เสียเวลาไปล่ำ เสียเวลาไปล่ำ แล้วก็ใส่จี้ด้วย แล้วพร้อมกับการฮิว การตีเมื่อกี้แทบจะไม่มี damage เลยครับ พร้อมกับปิดอีกหนึ่งตัว อื้อ ไม่ได้ถึงมือแล้วมั้งฟูชิกิบาน่ากู แต่ว่า สาม จี้ตีหกสิบนี่ถือว่าน้อยมากนะ จริงๆ สาม จี้นี่ควรจะตีประมาณแบบแปดสิบขึ้นแล้วนะ แปดสิบ เก้าสิบแล้วนะ โอ้โห ใส่จี้ฟรีครับ เจ็ดสิบ แรงอยู่ แล้วมาแล้วฮะ ฟูชิกิบาน่า แต่ผม ไม่หวั่นไม่กลัวอยู่แล้ว ผมฮิว จริงๆผมชนะเขาแล้วนะ ถ้าผมใช้ซาบิน่า แล้วก็สับเอาไข่มาตีผมชนะแล้ว แต่ว่าผมอยากเล่นกับเหยื่อ ด้วยการ เอริกาอีกหนึ่งใบ ผมอยากเล่นกับเหยื่อ ผมอยากเล่นกับเหยื่อ อื้อ ให้เหยื่อมันรู้สึกว่า โอ้ยทรมาน แล้วก็ยอมแพ้ไปเอง มันจะฟรีตัวเดียวเก็บหมดเลยวะ เถื่อนจริง เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้ชม deck เจ้าฟุชิกิบาน่าของผมไปนะฮะ บอกเลยว่ามันเป็นอีกหนึ่ง deck ที่เล่นแล้วสนุกดีนะครับ ถ้าหากว่า combo ติดเนี่ย ฝั่งตรงข้ามแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะครับ แม่งฮิวแบบฮิวยับยับอ่ะ ฝั่งตรงข้ามท้อใจจนต้องกดยอมแพ้ไปเองเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆทางบ้านชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วย แล้วเจอกันได้ใหม่ combo หน้าครับ
Fearless.